สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิบูลโพสี นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแก่งเสือเต้น เทศบาลตำบลแก่งเสือเต้น มีพื้นที่ทั้งหมด 16.345 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 2,783 คน จำนวน 1,155 ครัวเรือน ในทุกๆวัน เทศบาลตำบลแก่งเสือเต้น ต้องเผชิญกับภาระที่หนักอึ้ง ภาระที่เรียกว่าขยะ ขยะมูลฝอยที่เพิ่มขึ้น ไม่เพียงสร้างปัญหาสิ่งแวดล้อม แต่ยังเป็นตัวเลขค่าใช้จ่ายที่กัดกินงบประมาณของเรา เราเชื่อว่าภายใต้กองทุนขยะ มีโอกาสซ่อนอยู่ที่แก่งเสือเต้น เราไม่ได้มองหาแค่การกำจัด แต่เรามองหาการสร้างมูลค่า ตามกิจกรรม การขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล ด้านเศรษฐกิจ สร้างรายได้ ลดรายจ่าย การเพิ่มมูลค่าจากขยะ
ท่านนายกมีกลไกในการขับเคลื่อนอย่างไรบ้างคะ
ครับกลไกที่สำคัญคือเปลี่ยนขยะให้เป็นวัตถุดิบ ปัจจัยความสำเร็จคือการคัดแยกตั้งแต่ต้นทาง ผ่านกองทุนธนาคารขยะเทศบาลตำบลแก่งเสือเต้น โดยการแปรรูปขยะให้มีมูลค่าและสร้างรายได้ให้แก่ทุกครัวเรือน เราจัดอบรมให้ความรู้ด้านการคัดแยกและการแปรรูปอย่างต่อเนื่อง โดยเลือกกลุ่มเป้าหมายหลักคือ กลุ่มสตรี กลุ่มผู้สูงอายุ และกลุ่มคนว่างงาน เพราะเป็นกลุ่มที่มีเวลา มีความละเอียดอ่อน และต้องการรายได้เสริมที่ทำได้ที่บ้าน
การขับเคลื่อนโครงการในครั้งนี้ทางเทศบาลมีปัญหาหรืออุปสรรคและแนวทางในการแก้ไขอย่างไรบ้างคะ
ครับส่วนปัญหาและอุปสรรคที่สำคัญคือ ความไม่สม่ำเสมอในการคัดแยก และการหาตลาดที่ยั่งยืน แนวทางการแก้ไขคือ 1. การให้แรงจูงใจ เช่น การเพิ่มราคารับซื้อขยะที่คัดแยกดีเยี่ยม 2. ช่องทางการตลาด เพื่อขยายช่องทางการจำหน่ายสู่ภายนอกอย่างจริงจัง
ประโยชน์ที่ได้รับจากการเพิ่มมูลค่าขยะมีอะไรบ้างคะ
ประโยชน์นะครับ ข้อที่ 1 ประโยชน์ต่อหน่วยงาน ค่าใช้จ่ายในการเก็บและขนและกำจัดขยะลดลง เนื่องจากปริมาณขยะที่ต้องส่งไปกำจัดปลายทางลดลงอย่างชัดเจน 2. ประโยชน์ต่อชุมชน ครัวเรือนมีรายได้เสริมจากการขายขยะรีไซเคิลและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากลอตเตอรี่ และถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม มาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น พัด ดอกไม้จันทน์ เหรียญโปรยทาน กล่องอเนกประสงค์ หมวก และอื่นๆอีกมากมาย 3. ประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม ปริมาณขยะที่ถูกนำไปกำจัดลดลง อากาศสะอาดขึ้น และทรัพยากรถูกใช้อย่างคุ้มค่า โครงการนี้คือการลงทุนในสิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนของชาวแก่งเสือเต้น สวัสดีครับ